สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาทำ เนื้อน้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆจ๋านี่เลยค่ะ เนื้อของเรานะคะ เป็นกิโลเลยค่ะแล้วก็ ผัดน้ำมันหอยใส่หอมหัวใหญ่แค่นั้นเองค่ะง่ายๆนี่นะคะ พอกระเทียมเริ่ม เหลืองนะคะเราก็เอาเนื้อลงค่ะ เป็นกิโลเลยนะคะเพื่อนๆ กลับไปค่ะ แล้วก็นี่คือ แป้งนะคะแป้งมันนะคะจะทำให้ ซอสเขาเข้ม ง่ายๆค่ะเพื่อนๆลองทำตามได้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเนื้อกับหอมมันจะมันจะมันจะ balance กันไหมก็ผัดเนื้อแล้วกันเนาะผัดเนื้อ ใส่หอมแล้วกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เริ่มใส่ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลไป เราจะใส่ไปสี่ช้อนก่อนนะคะสี่ช้อนชาค่ะ ถ้าไม่ หวานไม่ได้รสเดี๋ยวเรามาปรุงเพิ่มค่ะ ผงชูรส นิดหน่อยค่ะไม่ทานไม่ใส่ก็ได้นะคะ ใช้รสดีแทนก็ได้ค่ะ แล้วก็ผง ผงปรุงรสอีกหน่อยหนึ่ง เราจะไก่จะใส่ พริกไทยนะคะ พริกไทยหน่อยหนึ่ง เห็นไหมคะเพื่อนๆเนื้อ เขาจะมีน้ำออกมาเองค่ะไม่ต้องไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ถ้าเราต้องการ ว่าจะให้เขามีน้ำสักหน่อย เดี๋ยวเราค่อยเติมก็ได้ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องนะคะ รอให้เนื้อเขาสุกนะคะ เราก็ใส่หอมลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่เรานี่เองนะคะง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเจ๊ไก่ทำได้ทุกคนต้องทำได้ค่ะเพื่อนๆจ๋า เอ่อน้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยจัดเลยค่ะ เนื้อน้ำมันหอยนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ beef oyster sauce นะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามีแครอทนะคะ เราก็ใส่แครอท เอ่อลงไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่เราไม่มีนะคะ มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ เพื่อนๆจ๋า อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็อย่างนี้ค่ะ เราไม่ได้สรรหาได้ทุกอย่างนะคะ ที่จริงแครอทก็หาง่ายค่ะ แต่ไม่ได้ออก วันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอก เหมือนฝนจะตกค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะคะ ชิมรสดูหน่อย ต้องการความหวานอีกนะคะ ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกสักสองช้อนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ อืม เจ๊ไก่ว่าโอแล้วนะ เติมซีอิ๊วขาวไปอีกหน่อยหนึ่ง พอได้รสนะคะ พอได้รสได้กลิ่นค่ะ เจ๊ไก่จะเติมน้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รอให้เดือดนะคะ รอให้เดือดแล้วเราก็จะใส่แป้งนะคะเพื่อนๆจ๋า ง่ายนิดเดียวค่ะ รสชาติโอเคแล้วค่ะ รอให้เดือดนะคะ หลังจากนี้รอให้เดือด เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ซอสเขาเริ่มเข้มข้นแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย น่าทานไหมคะ รอให้แป้งเขาสุกนะคะ แล้วเขาจะไม่คืนตัวนะคะเพื่อนๆ ผัดไปอีกสักหน่อยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตารับทานไหมคะ เนื้อน้ำมันหอยค่ะ ใส่หอมใหญ่นะคะ ให้ดูใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหม น่าทานไหมคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ